ครับ ถ้าพูดถึงอำเภอบ้านนาสารทุกท่านจะนึกถึงอะไรครับ ใช่ครับ ผมกำลังจะพูดถึง เงาะบ้านนาสารครับผม ผมจะพาทุกท่าน ไปชมเงาะบ้านนาสาร ซึ่งเป็นต้นแรกของ อำเภอบ้านนาสารนะครับว่า หน้าตาเป็นอย่างไร ครับถ้าพูดถึงของกินบ้านนาสารนี่มีเยอะนะฮะแต่วันนี้ผมจะมีร้านอยู่แนะนำคือร้านบ้านขนมไทยครับผม
รับฟังที่ทำเลยนะที่กำลังทำงาน
นี่ครับบ้านขนมไทยนะฮะ อันนี้ขนมอะไรครับเนี่ย
ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
ข้าวเกรียบปากหม้อนะฮะ
ค่ะ
ร้านเปิดกี่โมงครับผม
เปิดตั้งแต่ตีห้าหัวรุ่งเลยค่ะ
ตีห้าหัวรุ่งนะฮะ
ค่ะ และก็
ทั้งวันนะฮะขายทั้งวันนะครับ
จนถึงบ่ายสองค่ะ
อ๋อจนถึงบ่ายสองนะฮะ ร้านนี้เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วครับผม
ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าปีนะฮะ ครับผม สำหรับท่านที่จะมาอุดหนุนนะครับผม ร้านอยู่ตรงข้ามศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านนาสารนะครับผม มาอุดหนุนก็ได้นะครับ ขายทุกวันนะครับมีวันหยุดไหมครับเนี่ย
อ่าถ้าว่าเหนื่อยก็จะหยุดพักผ่อนอะไรทำนองนี้
โอเค ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้เราพามาชมตลาดนัดยามเช้าของอำเภอบ้านนาสารนะครับผม
คุณนายค่ะ
เป็นตลาดเล็กๆฮะ
โรงงานมาเองเลยนะคะ วันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มตัวดังใน
เป็นตลาดเล็กๆครับผม
TikTok นะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่น สี่ถุง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หัวน้ำหอมของพรีเมียมนะคะ ที่ดีดีค่ะ ใส่น้ำนุ่มทุกวันนะคะ
สำหรับร้านนี้นะครับขายปลานะครับผมขายปลาจากแม่น้ำจากบ้านมอร์เก็ตนะครับผม ครับ แม่ค้าขายดีไหมครับขายดีไหมครับ
ค่ะขายดีค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับผมร้านน้องอ้อยนะครับ แห่งบ้านมอร์เก็ตครับผม นี่ครับขนมเอกลักษณ์ของชาวใต้นะครับผมขนมลานะครับ ของแห้งปลาแห้งก็มีนะครับ ครับสำหรับร้านนี้นะครับผมร้านเครื่องแกงนะครับร้านดังของบ้านนาสารนะครับ มาอุดหนุนก็ได้นะครับผม โรตีสายไหมนะครับ